ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า ผมได้นั่งหมาที่ <laughs> วิ่งเร็วที่สุดในโลก แล้วมันก็ตัวใหญ่แล้วแถมก็ใส่เกราะ netherite ด้วยนะทุกคน
และดูหัวใจมันเยอะมากเลย
ใช่ มันคือหมาเถื่อนทุกคน
ทำไมไม่ใส่เกราะ netherite เหมือนมันอะใส่เกราะเพชรทำไมอะ
อะไรนะใช่ ผมก็มีในตัว ตอนนั้นผมเล่น Minecraft ของปลอมอยู่นะทุกคน
เนี่ย netherite เอง
ผมไม่ใส่กรอบเพชรทุกคน โอเค งั้นเรามาเริ่มตามหา อะไรนะ Data Pack หมาเถื่อนกันได้เลย เดี๋ยว ไปกันเลย โอเคนะทุกคน ซึ่งเราก็จะมาตามหา add-on หมาเถื่อนกันเลย ขั้นแรกก็ให้เข้าไปใน Android ทุกคน อันนี้เลย Android ทุกคน
เอ้ามันไหลลงไปอย่างนั้น
โอเคนะทุกคนนะ อย่างนี้นะทุกคน กดไปตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้ทุกคน กดแล้วก็ตรง MC Pack นี่นะทุกคน แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะ จนกว่าเราจะเจอเจ้าหมาเถื่อนน่ะนะ ทุกคน เราก็ได้เจอ add-on หมาเถื่อนกันเรียบร้อยนะทุกคน อย่างนี้เลย Hunter Dog ทุกคน
พี่เสือตัดคลิปก่อน
กดเข้าไปเลยนะทุกคน แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าการคราฟชุดเกราะหมาเถื่อนเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีลูกหมาเถื่อนแต่ว่าเราไม่ เจอนะ เดี๋ยวเราลองไปหาใหม่ก็กด นาเราไป MC ดาวน์โหลดเลยทุกคน กดไป กดไป กดไปทุกคนแล้วนะได้ทุกคนดาวน์โหลดมาก็ให้เข้ามาในตัวเกม Minecraft เลย แล้วทุกคนก็ไปดูตรงไข่ตรงนี้นะทุกคน ตัวนี้ทุกคน Hunter Dog นี่มันไม่เป็นภาษาไทยนะ เนี่ยทุกคนเสกหมาเถื่อนมาได้เลย ตัวนี้ตัวเล็กกว่าหมาตัวนี้นะ ตัวเท่ากันโอเค ตัวเล็กกว่าจริงด้วยนะทุกคน มันจะสุ่มเกิดนะทุกคน เออ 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 เอ้ยยาไอยา แค่นี้นะทุกคน ไอ add-on หมาเถื่อนเนี่ยนะทุกคน โอ้แล้วซึ่งมันก็วิ่งไวมากเลยนะทุกคน คือมันวิ่งโอ้อย่างนี้เลยทุกคน ซา fish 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 เนี่ยทุกคนคือมันวิ่งไวมากเลย เงี้ยวเงี้ยวงั้นก็
ขอจบเพียงเท่านี้กันนะ
bye bye กับ add-on หมาเถื่อนนะทุกคน bye bye
บ๊ายบาย